Hallo zusammen เรียนภาษาเยอรมันกันค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Perfekt รูปอดีต โจทย์ข้อนี้นะคะ เขาจะให้เราเติมกริยาในรูป Perfekt ลงไปในบทความที่เขาให้มา กริยาเขาก็จะเรียงมาให้แล้วทางขวามือนะคะ มีทั้งรูปปัจจุบันแล้วก็รูปอดีต คำแรกคำว่า kennenlernen นะคะ จะแปลว่าทำความรู้จัก treffen พบเจอ essen แปลว่ากิน trinken แปลว่าดื่ม fragen แปลว่าถาม schlafen แปลว่านอน ก็เรามาเริ่มอ่านเทคกันเลยนะคะ เขาบอกว่า Liebe Marie wie geht es dir? Mir geht es fantastisch สวัสดีมารี เธอเป็นไงบ้าง ฉันเนี่ยสบายดีมาก Verb เขาเรียงมาให้แล้วทางขวามือนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคแรกเราใช้คำว่า kennenlernen ประธานเป็น ich เพราะฉะนั้นผันเป็น habe kennenlernen ผันเป็น kennengelernt ประโยคนี้จะได้ว่า Ich habe gestern einen tollen Mann kennengelernt เมื่อวานเนี้ยฉันได้รู้จักผู้ชายที่ดีมากๆคนหนึ่ง ประโยคที่สองนะคะ ใช้คำว่า treffen ประธานเป็น ich เพราะฉะนั้นผันเป็น habe เหมือนเดิม จะได้ว่า Ich habe ihn in der Kantine getroffen ฉันเนี่ยเจอเขาที่โรงอาหาร ใครสนใจเรียนคอร์สภาษาเยอรมันหรือหนังสือสรุปแกรมมาก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ มีทดลองเรียนฟรีทดลองอ่านฟรีด้วยนะ